Happy Farm Smart Solution บี ที เอช วัน เมื่อเกษตรกรยุคใหม่ไม่สามารถพึ่งพาเฉพาะดินฟ้าอากาศได้อีกต่อไป เราต้องนำเทคโนโลยีมาผสมผสานในการทำฟาร์มเพื่อผลผลิตที่ดีกว่า ต้องมีการเก็บรวบรวมข้อมูลอย่างเหมาะสมของสภาพ ดินน้ำอากาศ ตลอดจนมีการกำหนดช่วงเวลาที่เหมาะสมในการใช้พลังงาน ควบคุมคุณภาพ และการเก็บเกี่ยวผลผลิต Happy Farm Smart Solution บี ที เอช วัน คือทางเลือกสำหรับฟาร์มสัตว์น้ำยุคใหม่ อันประกอบด้วยเทคโนโลยีเซ็นเซอร์ความแม่นยำสูง และ Internet of Things เพื่อการจัดเก็บข้อมูล รายงานผลสภาพแวดล้อม ดินน้ำอากาศ ในฟาร์มเพาะเลี้ยง ติดตามวิเคราะห์ และปรับแต่ง ควบคุมการทำงานของอุปกรณ์แบบเรียลไทม์ จะดีแค่ไหน ถ้าฟาร์มสัตว์น้ำยุคใหม่ สามารถกำหนดสภาพแวดล้อมที่ดีที่สุด เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการผลิต ควบคู่กับการลดต้นทุน และลดการใช้พลังงานไปพร้อมกัน Happy Farms Smart Solution บี ที เอช วัน จึงเป็นคำตอบสำหรับฟาร์มสัตว์น้ำยุคใหม่ หรือ Smart Farm สนใจสอบถามโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ สี่ หรือชมข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แฮปปี้ฟาร์ม ดอท ซีโอ ดอท ที เอช เติบโต เข้มแข็ง เกิดผลดี Happy Farm